ตอนที่ สิบเอ็ด เมืองต้องสาปตื่น ความมืดที่ปิดทึบเหมือนกำมะหยี่ถูกฉีกออกด้วยเส้นแสงสีแดงบางๆ ฟูยูลืมตาขึ้น ลมหายใจสะดุด เหงื่อเย็นซึมขมับ แม้รอบตัวจะว่างเปล่า แต่หัวใจเขาเต้นแรงราวกำลังจะหลุดจากอก พื้นใต้เท้าไม่ใช่ถนนร้างอีกต่อไป หากเป็นโถงวงกลมกว้างใหญ่ กำแพงสูงชันเรียงด้วยศิลาเคลือบเงา พร้อมอักขระคำสาปนับพันตัวคลานไหลเวียน เหมือนฝูงปลาเรืองแสงในมหาสมุทรมืด เสียงกระซิบเบาบางดังพาดผ่านทุกทิศ ภาษาแปลกที่เขากลับเข้าใจโดยสัญชาตญาณ ผู้เฝ้าประตู เจ้ากลับมาแล้ว ฟูยูขมวดคิ้ว กลับที่ไหนของพวกนายฟะ เขาพึมพำ พลางยกมือซ้ายแตะลายสักที่ร้อนขึ้นเองอย่างช้าๆ ลายเส้นแดงวิ่งจากท่อนแขนสู่หัวใจ คล้ายสายฟ้าที่คืบคลานในร่างกาย เงาร่างหนึ่งก้าวออกจากมุมมืด หญิงสาวผมสีเงินยาวสลวย ดวงตาเทานิ่งสงบ ชุดคลุมดำปักอักขระสีเลือดสะท้อนแสงจางๆ เธอยิ้มบางๆ ราวกับรอยยิ้มที่รออยู่นานแล้ว ในที่สุด เจ้าก็ผลักประตูต้องห้ามครึ่งบานได้ เสียงเธอทั้งไกลทั้งใกล้ ฟังเหมือนกระซิบในสมองมากกว่าผ่านหู เธออีกแล้ว ฟูยูเปรยขำ มีชื่อเรียกง่ายๆให้ผมเรียกไหม จะได้ไม่ต้องเรียกเธอเธอให้เมื่อยปาก หญิงสาวชะงักไปเสี้ยววินาที ก่อนเอ่ยสั้นและคม เมลิส โอเค เมลิส แล้วนี่มันที่ไหนกันแน่ โถงรับแขกของพระเจ้าหรือห้องทดลองคำสาปที่ลืมปิดไฟ โถงสะท้อน ชั้นในของประตู สถานที่ที่ความจริงถูกหั่นเป็นเศษ และความทรงจำถูกทาบทับเหมือนเงาซ้อน ยังไม่ทันที่ฟูยูจะถามต่อ พื้นทั้งโถงก็สั่นครืน อักขระจำนวนหนึ่งร่วงหล่นจากกำแพง กระจุกตัวกลางอากาศงอกกลายเป็นโซ่เหล็กสีดำ ท้ายโซ่ผุดคมเคียวโค้งยาวกระทบพื้น เสียงดัง กริ๊ง กริ๊ง เสียงสะท้อนกังวานไล่ไปตามผนังศิลา จากเงาด้านตรงข้ามมีร่างสูงเกินมนุษย์คลุมเกราะทมิฬก้าวออกมา ดวงตาใต้หมวกเป็นหลุมลึกที่แผ่ไอเย็นจัด ราวเหวที่ไม่รู้ก้นบึ้ง โซ่ในมือมันคืบคลานเหมือนงูหิวโหย ผู้คุมบันไดเลือด เมลิสกระซิบ มันทดสอบผู้ที่แตะบานประตู ถ้าเจ้าถอย ประตูจะกลืนเจ้าทั้งเป็น ฟูยูถอนหายใจยาว เฮ้อทดสอบเหรอ โอเค แต่ขอแบบไม่ปาเคียวใส่หน้าได้ไหม ผมเพิ่งล้างหน้าเมื่อเช้า โซ่แรกหวดฟาดอากาศเป็นเส้นโค้ง ครู แรงลมเฉือนพื้นหินแตกเป็นริ้ว ฟูยุก้มศีรษะเฉียดเฉียดกลิ้งตัวหนึ่งที โซ่เสียดผ่านปลายผมไปแค่ประพริบเดียว เขาเผยอมุมปาก ยกมือซ้ายขึ้น ลายเส้นแดงบนแขนสว่างวาบ อย่าทำหน้าขึงขังสิพี่ชาย ผมมาสอบวัดระดับ ไม่ใช่สมัครดวงแตก เขากระแทกหมัดลงพื้น อักขระสีแดงผุดเป็นวงกระเพื่อม คลื่นแรงดันพุ่งเข้าชนร่างเกราะทมิฬ ตัวมันแทบไม่ขยับ เพียงถอยครึ่งก้าว ก่อนโซ่อีกเส้นพลิ้ววกกลับมารัดลำตัวฟูยูแน่น ฉับ โลหะเย็นจับผิว แล้วแช่แข็งความร้อนในเลือดราวทิ้งลงฐานน้ำแข็ง อาคมกักพลัง ไหลทวน ซีลพลังคำสาปให้ช้าลงทุกวินาที หัวใจฟูยูเต้นหนักขึ้น ตึง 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 ภาพซ้อนลาบผ่านหัวเขา สนามรบโบราณ ฝุ่นเลือด คลื่นเสียงคำรามของกองทัพ และตัวเขา ในเกราะดำเลือด ควงโซ่ชนิดเดียวกัน ฟาดฟันไม่เหลือชิ้นดี เราเคยเป็นมัน หรือมันเคยเป็นเรา ความคิดหนึ่งแทรกขึ้นมาเอง จับจุดแล้วสินะ เมลิสกล่าวเรียบ เธอยังยืนนิ่ง ไม่ยื่นมือช่วย เจ้าไม่ต้องชนะมันด้วยแรง แต่ต้องเลิกเป็นมัน พูดเหมือนง่ายเลยนะ ฟูยูแขนหัวเราะ แต่หางเสียงเริ่มสั่น เขาหลับตาครู่เดียว หายใจเข้า กลิ่นธุลีคำสาปคมเหมือนสนิมทะลุปลายจมูก หายใจออก เสียงโซ่ขูดพื้นกลายเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนกลองนำทัพ ดวงตาเขาลืมขึ้น สีแดงท่วมทั้งในอากา เช่นเดียวกับเส้นลายสักที่พุ่งไต่หางขึ้นถึงคอ ความมืดแนบเนียนแผ่ออกจากปลายนิ้วมือซ้ายเป็นรอยตะเข็บสีดำ รอยแตกศูนย์ โซ่เหวี่ยงมาอีกครั้ง ฟูยูไม่หลบ เขายื่นฝ่ามือรับ ให้ชีวิตเหล็กนั่นฟาดเข้าตะเข็บพอดี เสี้ยววินาทีถัดมา เสียงโลหะหายวับเหมือนจุ่มลงในท้องฟ้ากลางคืน เงียบ แล้วโซ่ ขาดโดยไม่เหลือเศษ ราวถูกลบออกจากความเป็นจริง ร่างเกราะทมิฬชะงัก ดวงตาหลุมดำกระพริบคล้ายตกใจ ฟูยูขยับยิ้มกว้างขึ้นหน่อย ทีนี้มาคุยกันด้วยภาษาที่ผมถนัด ตัดบรรทัดผิดทิ้ง เขาเหวี่ยงแขนซ้ายวาดเส้นศูนย์อีกหลายจุด ตะเข็บมืดขีดคั่นอากาศเป็นรูปเลขาคณิตบิดเบี้ยว โซ่ที่หวดมาถูกเก็บกินทีละเส้น ทีละข้อ จนกระทั่งเสียงเงียบกลืนกินทั้งโถง เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาและลมหายใจที่เริ่มหนัก ร่างผู้คุมบันไดเลือดทรุดเข่าดังครืน เกราะทมิฬร้าวจากอกถึงไหล่ เศษอักขระสีฟ้ากระเด็นออกมาดาวกระจาย ก่อนลอยกลับสู่ผนังอย่างเชื่องช้า มันยกหมวกเกราะขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นว่างเปล่าข้างในซ้อนอีกชั้น สูญญากาศที่สะท้อนหน้าฟูอยู่ซ้อนอีกชั้น เจ้าเลิกเป็นเรา งั้นเราก็เลิกคุมเจ้า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว หากเป็นเสียงซ้ำความทรงจำทับกัน เกราะแตกละเอียดกลายเป็นผงแสงจมลงพื้น โถงทั้งโถงถอนหายใจยาว อักขระบนผนังหยุดคลานแล้วเรืองว่าพร้อมกัน ครู่ต่อมาพื้นตรงกลางเผยบันไดน้ำค้างเลือดที่ไหลลงสู่เบื้องลึก ไหลเป็นสายเหมือนแม่น้ำกลับหัว เมลิสก้าวข้างเขาอย่างเงียบๆ หนึ่งในสี่ผู้คุม หายไปแล้ว เจ้าได้กุญแจชั้นหนึ่ง เธอปลายตามองรอยสักบนแขนฟูยู ซึ่งตอนนี้เพิ่มเส้นสัญลักษณ์ใหม่ คล้ายตราประทับเล็กๆ ที่เต้นตามจังหวะหัวใจ สี่งั้นเหรอ ฟูยูทรุดนั่งหอบ หยาดเหงื่อหยดลงพื้นร้อนเผาจนเกิดไอ โอเค แปลว่าผมยังต้องสอบซ่อมอีกสามครั้ง ดีจัง เกลียดสอบ แต่ดันติดสอบจนได้อะมุมปากเมลิสยกขึ้นน้อยจนแทบมองไม่เห็น เมื่อครบสี่ บันไดจะพาเจ้าลงถึงแกนของประตู ที่นั่นเจ้าจะจำได้ทั้งหมด ฟูยูเงียบไปซ้ำอึดใจ ภาพสนามรบโบราณแล่นฉับอีกครั้ง ศพมากมายท่ามกลางฝุ่นแดง และตัวเขาในเกราะดำเลือดควงโซ่ชนิดเดียวกัน ฟาดฟันไม่เหลือชิ้นดี เราเคยเป็นมัน หรือมันเคยเป็นเรา ความคิดหนึ่งแทรกขึ้นมาเอง เขาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า งั้นก็ไปต่อสิ ค้างแบบนี้มันคาใจ แต่ยังไม่ทันขยับก้าวแรก ผนังชั้นนอกสุดของโถงสะเทือน ตุบ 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 ราวกับหัวใจของเมืองกำลังเต้นไม่เป็นจังหวะ อักขระบางส่วนลุกเป็นเปลวไฟสั้นๆ แล้วดับลง กลิ่นไหม้คำสาปลอยกรุ่น เมลิสเหลียวไปทางที่มาของแรงสั่นสะเทือน โลกด้านนอกกำลังตื่นตอบสนองการปลดกุญแจของเจ้า และเหล่าที่ซ่อนตัวก็จะออกล่าเร็วกว่ากำหนด ฟูยูเบ้ปาก โอเค ข่าวดีข่าวร้ายพร้อมกัน แจมเลย เขายกนิ้วโป้งให้ใครก็ไม่รู้ ก่อนหันมาทางบันได แต่ผมไม่เลิกกลางคันนะ ถ้าลงก็ลงให้สุด ช้าๆ เมลิสยื่นมือแตะต้นแขนเขาเบาๆ ความเย็นพ่วนผ่านผิว เจ้าควรกลับ พักหายใจ และเตรียมตัว ผู้คุมถัดไปไม่เหมือนตัวนี้ ฟูยูจ้องเธอ ดวงตาแดงที่เพิ่งอ่อนลงวาบวับอีกครั้ง เธอพูดเหมือนรู้จักพวกมันดี เมลิสสบตาโดยไม่หลบ ฉันเคยยืนฝั่งเดียวกันกับพวกมัน และครั้งนี้ฉันจะยืนข้างเธอ จนกว่าจะถึงแกนของประตู เงียบสั้น ก่อนฟูยูพยักหน้า โอเค งั้นก็กลับไปกินอะไรก่อน ท้องร้องดังพอจะทำให้สมาธิปีศาจได้แล้ว เมลิสกระพริบตา เจ้ายังล้อได้แม้เพิ่งฆ่าผู้คุมหนึ่งตน ก็หิวจริง ๆ นี่นา เขายิ้ม ยิ้มแบบฟูยูที่ขืนยิ้มต่ออีกนิด อาจกลายเป็นหัวเราะขำโลก แสงจากอักขระเริ่มหดตัว โถงทั้งโถง เอียงแผ่วๆเหมือนลิฟต์โบราณกำลังยกพวกเขากลับขึ้น เมื่อลืมตาอีกครั้ง เสียงลมเมืองร้างก็พุ่งใส่หน้า แสงจันทร์ซีดขาวปะทะผนังตึกพัง เสาไฟกระพริบเหมือนคนจะหลับ แต่ครั้งนี้เมืองไม่เหมือนเดิม เสียงโลหะโหนยาวจากไกลๆก้องมาเป็นชุด ไฟสัญญาณสีแดงจุดติดบนยอดตึกหลายแห่ง เงาร่างมหึมาขยับใต้พื้นถนน ราวสิ่งมีชีวิตขนาดเมืองกำลังพลิกตัวตื่น เมลิสเงยหน้ามองท้องฟ้า เงามืดรูปวงแกลนก่อขึ้นเหนือเมฆ พวกมันดมกลิ่นกุญแจได้แล้ว ไปก่อนที่ฝนคำสาปจะตก ฟูยูหมุนคอ กรอบ ไปสิโว้ย เขากระชับข้อมือซ้าย ลายเส้นแดงเต้นระลิกเหมือนชีพจรอีกดวง รอบหน้าให้ผมเป็นคนเลือกที่สอบเองบ้างนะ อยากจะลองสอบในร้านราเมง จะได้จิบซุปไปชกไป เมลิสส่ายหน้าบางๆ แต่ยอมตาม เขาสองคนพุ่งตัวสู่ตรอกมืด เสียงก้าวเท้าแหวกความเงียบ ขณะเงาวงแกลนบนท้องฟ้าค่อยๆหมุนเร็วขึ้น และเมืองทั้งเมือง สั่น ตอบรับการตื่นครั้งใหม่
เถ้าถ่านแห่งความทรงจำ กลิ่นไหม้คละคลุ้งไปทั่วอากาศ เถ้าถ่านปลิวว่อนราวกับหิมะสีดำที่โปรยจากฟ้า ฟูยุก้าวอย่างช้าๆบนถนนดินที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของชาวบ้าน บัดนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังและเสียงไฟลุกแตกเปรี้ยเปรี้ย เขามองรอบๆ ดวงตาเย็นชาแต่แฝงแววโกรธลึก ใครกัน กล้าทำแบบนี้ เสียงสะอื้นเบาๆ ดังจากหลังกำแพงที่ถล่มครึ่งหนึ่ง ฟูยุรีบเดินเข้าไป พบเด็กชายตัวเล็กกอดเข่า น้ำตาเปื้อนเต็มแก้ม ออกมาเถอะ ข้าจะพาไปที่ปลอดภัย เขาก้มลง ยื่นมือให้ เด็กสั่นเทาแต่ยอมเอื้อมมือมา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้ากระโจนดังมาจากด้านหลัง จากเงามืด ชายในชุดดำสองคนพุ่งมาด้วยดาบสั้นในมือ สายตาเต็มไปด้วยความอาฆาต ฟูยุไม่รอให้พวกนั้นเข้าถึงตัว เขาตวัดดาบเงินขึ้น พลังปราณเย็นเยือกประทุออกทันที ชัวเสียงคมดาบเฉือนผ่านอากาศพร้อมละอองน้ำแข็งกระจาย ศัตรูทั้งสองหยุดนิ่ง ก่อนร่างจะทรุดลงพร้อมกัน โลหิตซึมออกบนพื้นดินร้อนระอุ ฟูยุซ่อนเด็กไว้ในตู้เก็บเสบียงที่รอดจากไฟ พร้อมกำชับ อย่าออกมาจนกว่าจะได้ยินเสียงข้า และเขาก็พุ่งหายไปในเงาเพลิงอีกครั้ง ฟูยุกระโดดขึ้นหลังคาที่กำลังไหม้ ควันหนาทึบล้ำรอบ แต่สายตาของเขามุ่งตรงไปยังยอดวิหารเก่าที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน บนยอดนั้นมีชายสวมเกราะแดงยืนกอดอก ดวงตาสว่างวาบภายใต้หมวกเหล็ก ในที่สุด เจ้าก็มาจริงๆ ฟูยุ ฟูยุหยุดยืนเพียงครู่ ความทรงจำถึงการสังหารหมู่เมื่อหลายปีก่อนแล่นกลับมา เขากำดาบแน่น คืนนี้เจ้าจะไม่มีโอกาสรอด ทั้งสองพุ่งเข้าหากันโดยไร้คำพูดต่อ เสียงโลหะปะทะกันดังสนั่นกลางอากาศ ดาบเงินกับดาบแดงเสียดสีจนเกิดประกายไฟพร่างพรายเหมือนฝนเพลิง ฟูยุโจมตีต่อเนื่อง รวดเร็วและแม่นยำ แต่ชายในเกราะแดงรับได้ทุกกระบวนท่า และตอบโต้ด้วยแรงมหาศาลจนหลังคาแตกร้าว เจ้าฝีมือไม่เลว แต่ยังไม่พอที่จะฆ่าข้า ชายเกราะแดงหัวเราะต่ำ ก่อนฟันลงอย่างรุนแรงจนไม้แตกเป็นเสี่ยงๆ ฟูยุอาศัยแรงส่ง หมุนตัวกลางอากาศ พร้อมใช้ท่าฟันโค้งสีน้ำเงินที่ซัดผ่านกลางร่างศัตรูอย่างแม่นยำ เสียงดาบกระทบกระดูกดัง แครก เลือดพุ่งกระเซ็นกลางเปลวไฟ ร่างในเกราะแดงทรุดลง เข่ากระแทกพื้นหลังคาที่กำลังถล่ม ก่อนจะร่วงลงสู่กองไฟเบื้องล่าง ฟูยุยืนหอบเล็กน้อย เหงื่อผสมเถ้าถ่านเกาะบนใบหน้า เขามองซากศัตรูที่กำลังถูกไฟเผาอย่างเย็นชา นี่เพียงแค่คนเฝ้าด่านประตู พวกเจ้าที่อยู่เบื้องหลัง จงรอไว้ สายลมกลางคืนพัดแรง ไฟเริ่มมอดลง แต่ในใจฟูยุ เปลวเพลิงแห่งการล้างแค้นเพิ่งเริ่มประทุ